กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BM Betta Farm นะครับวันนี้ก็มีโอกาสนะครับได้กลับมาทำคลิปกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะวันนี้ก็จะมาคัดปลานะครับสายพันธุ์ CTPK นะครับให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คอกนี้นะฮะก็เป็นคอก CTPK นะครับแต่ว่าตัวเนี้ยนะครับจะเป็นตัวเมียนะครับที่ว่าไข่แน่นๆเลยนะครับก็แต่ว่าเป็นตัวเมียที่สีไม่ลอกนะครับ แต่ด้วยสายเลือดของเขาเนี่ยนะฮะก็จะเป็น สายเลือดCTPK นะครับผสม Galaxy นะครับพ่อเขาคือสีมาดีมากนะครับคือพ่อของเขาเนี่ยเป็น CTPK นะครับก็จะมีลอกเพียงบางตัวเท่านั้นนะครับสำหรับ CTPK คอกนี้นะฮะก็จะมีเหลืออยู่แค่ ไม่กี่ตัวนะครับเพราะว่ามีลูกค้านะครับจากที่อื่นเนี่ยนะครับเขาก็มาขอซื้อไปแล้วนะครับขอแบ่งไปนะครับในราคาที่ พูดคุยกันได้นะครับพอประมาณเนาะนะครับ ในส่วนที่เหลือนะครับตอนนี้ก็คือจะเหลือแค่ ไม่กี่ตัวนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ เหลือ ในคอกนะครับก็คือเป็น CTPK นะครับตัวเมียนะครับก็คือไข่แน่นมากเลยนะครับคอกนี้นะครับ ใครที่สนใจนะฮะก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ก็นะครับตอนนี้ก็คือจะคัดขึ้นขวดนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับในบ่อเนี่ยนะครับค่อนข้างจะ กัดกันนะครับเพราะว่าโตกันมากแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะได้ล้างบ่อนะครับเพราะว่าจะได้เอามานะครับ ใส่ลูกปลานะครับ ที่กำลังเกิดใหม่นะครับอีกชุดหนึ่งนั่นเองนะฮะ อันนี้ก็เป็น CTPK นะครับที่สีไม่ลอกเหมือนกันนะครับก็จะเป็นตัวเมียซะส่วนใหญ่นะสำหรับคอกนี้นะครับเพราะว่าตัวผู้เนี่ย นะครับถูกลูกค้านะครับรายอื่นๆเนี่ยนะครับซื้อไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ตอนนี้เหลือเพียงแค่ตัวเมียนะครับที่สีไม่ลอกเนี่ยนะครับก็อยู่ประมาณ 7-8 ตัวนะครับตอนนี้นะแต่ว่าแต่ละตัวนี่คือแบบไข่แน่นๆเลยนะครับ แล้วก็มีบางตัวนะครับที่ สีมาค่อนข้างดีเลยนะครับมีประมาณ 2-3 ตัวนะฮะที่ลอกสีดีมากนะครับสำหรับปลาคอกนี้นะครับก็ที่เหลือนะครับผมก็จะเก็บไว้นะครับทำสายพันธุ์ต่อนั่นเองนะครับ อันนี้ออกเป็นโทนสีน้ำเงินนะครับเมื่อกี้มีเขียวแล้วก็มีน้ำเงินด้วยนะครับอันนี้เป็นน้ำเงินนะครับ นี่นะฮะหยิบใส่ถังไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับปลาที่ลอกนะครับก็คือนี่นะฮะสีที่ลอกนะครับเป็นประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวเมียนะครับที่ลอกสีนะครับสีมาดีมากนะฮะออกโทนสีชมพูน้ำเงินนะครับ ก็โดยรวมนะครับสีค่อนข้างสวยนะครับค่อนข้างโอเคเลยนะครับสำหรับตัวเมียตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเก็บตัวนี้นะครับไว้ทำสายพันธุ์ต่อนะครับถ้าเกิดว่าไม่มีลูกค้านะครับจากที่อื่นเนี่ยมาขอซื้อไปก่อนนะผมก็จะเก็บไว้ทำสายพันธุ์ต่อนั่นเองนะครับในส่วนนี้นะ เพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยนะครับไข่แน่นมากนะครับเพราะว่าผมได้ทำการเอาตัวผู้นี่ครับลงไปพานไว้ในบ่อนั่นเองนะฮะก็เลยทำให้ตัวเมียเนี่ยนะครับไข่แน่นมากเลยแต่ละตัวนะครับ ก็คือสายเลือดของเขาเนี่ยนะครับต้นตระกูลจริงๆแล้วนะครับเป็นกาแล็กซี่นะครับเป็นกาแล็กซี่ เป็นแคนดี้นะครับ ที่ ผสมนะครับกับ CTPK นะครับแล้วก็ผมก็เอารุ่นลูกชุดนั้นนะครับมาเข้ากันอีกรอบหนึ่งนะครับก็ได้เป็นชุดนี้ออกมาอีกทีหนึ่งนะฮะแต่ว่าด้วยความที่ แม่ของเขานะครับเป็นสี copper นะครับมันก็เลยออกมาเป็นเขียวนะฮะ ก็มีลอกสีแค่ไม่กี่ตัวเท่านั้นเองนะครับ ก็ด้วยความที่ ได้ลูกปลาออกมาเนี่ยนะครับมันก็ไม่พอที่จะ ได้มาทำคลิปนะครับก็ส่วนมากแล้วเนี่ยก็จะมีคนเขามาคอยจองเอาไว้นะครับก่อนหน้านี้นะครับก็เลยทำให้เราไม่ค่อยมีปลานะครับสีสันที่สวยงามสักเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะฮะที่ สีลอกมาดีนะครับตัวนี้ออกจะเป็นโทนเหลืองๆหน่อยนะครับตัวนี้นะฮะ ไข่แน่นเหมือนกันนะครับสำหรับ CTPK คอกนี้นั่นเองนะครับ โดยรวมนะฮะถือว่าสวยนะครับสำหรับตัวนี้นะอันนี้ก็จะเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์เหมือนเดิมนะครับหรือว่าใครสนใจนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะที่ LINE ID ด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้นะครับ ในส่วนนี้นะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับอันนี้หมดแล้วเนาะนะฮะเดี๋ยวเรามาดูนะครับในถังนะครับว่าเรามี CTPK ที่คัดขึ้นมาในกี่ตัวนะครับ ตอนนี้นะครับก็มี CTPK ทั้งหมดเนี่ยประมาณ10 กว่าตัวนะครับประมาณนี้มี10 กว่าตัวนะ เดี๋ยวให้ดูตัวนี้อีกรอบนึงนะครับว่าสีสวยขนาดไหนนะครับ นี่นะฮะท่านผู้ชมดูนะครับว่าสีเขาลอกดีมากนะครับสำหรับตัวนี้นะไข่ก็ค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะครับแน่นนะครับ เพราะว่า ไข่ค่อนข้างมาดีเลยทีเดียวนะครับ โอเคนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการนะครับ นำนะครับขึ้นใส่ขวดฟอร์มไว้นั่นเองนะครับ โอเคนะครับและนี่ก็คือขวดฟอร์มที่เราเตรียมเอาไว้นะครับเดี๋ยวขอจับปลานะครับปลาตัวเนี่ยนะครับลงใส่ในขวดฟอร์มไว้ก่อนนะครับก็ ตอนกลางคืนนะครับคัดขึ้นจากบ่อเอาไว้นะครับแล้วก็ตอนเช้าเนี่ยนะครับมาคัด ลงในขวดฟอร์มอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับเพื่อความค่อนข้างรวดเร็วนะฮะก็เช้านี้นะฮะก็เป็นบรรยากาศฝนตกนะครับยามเช้าๆเลยนะฮะ ก็เหมาะกับการนั่งคัดปลานะครับเช้าๆแบบนี้หน้าบ้านหน้าฟาร์ม นะครับก็ฟาร์มของผมเนี่ยนะครับก็เป็นฟาร์มเล็กๆนะที่ไม่ใหญ่มากนะครับแต่ก็มีปลานะครับหลากหลายสายพันธุ์เลยแต่ละตัวนะครับแต่ว่าสายหลักนะครับที่ทำก็คือจะเป็นCTPK รุ่นใหญ่นะฮะก็ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับที่ชื่นชอบนะฮะแล้วก็เป็นสายพันธุ์ที่ มีเท่าไหร่นะครับก็ขายได้ตลอดนะฮะ ใครที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะราคานะครับพูดคุยกันได้นะครับตามเกรดของปลาเลยนะครับโอเคนะก็ประมาณนี้นะครับราคาก็ไม่ต่างกันเลยนะฮะสามารถคุยกันได้สำหรับคนที่สนใจนะครับ โอเคนะฮะก็สำหรับคลิปคัดปลานะครับคลิปนี้นะก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นแม่พันธุ์นะครับที่นำขึ้นจากบ่อเพาะเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคนะฮะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ขอจากลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับผมสำหรับวิดีโอนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ